นะก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับก็เราสามารถที่จะเจรจาโฟนอินนะฮะเข้าโฟนอินกับหม่อม
เจรจาโฟนอินเลยค่ะ
หม่อมหลวงนะฮะกรกสิวัฒน์เกษมศรีนะครับกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็มาโพสต์นั่นแหละเรื่องราวเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ครับสวัสดีครับหม่อมหลวงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านเลยสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับผมคืออย่างนี้ฮะอยากจะสอบถามนิดนึงครับที่หม่อมหลวงกรในการโพสต์เรื่องของ เอ็ม โอ ยู เนี่ยบอกว่ามันขัดแย้งต่อพระบรมราชโองการของรัชกาลที่เก้าและเสี่ยงเสียดินแดนเนี่ยช่วยอธิบายความเพิ่มเติมได้ไหมครับ
เอ่ออย่างอย่างนี้นะครับ ต้องกราบเรียนว่าทุกท่านทราบว่าไทยกับมาเลเซียเนี่ย ทำพื้นที่ทับซ้อนพัฒนาร่วมถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไทยกับเวียดนามก็แบ่งพื้นที่กันมีทับซ้อนเหมือนกันก็แบ่งพื้นที่กันเรียบร้อยถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
ทั้งสองกรณีต่างกับกัมพูชาครับ
ครับ
เนื่องจากกัมพูชาไม่ได้ขีดเส้นตามกฎหมายสากล
อืม
อืม
คือเจนีวาหนึ่งเก้าห้าแปด
ครับ
แล้วก็ของสหประชาชาติหนึ่งเก้าแปดสอง
ค่ะ
ไม่ทำตามนั้นเลยนะฮะขณะที่เรากับ
ค่ะ
มาเลเซียหรือเรากับเวียดนามเนี่ยทุกคนทำตามกฎหมายของสากลหมด
อืม
มันก็แบ่งกันได้
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เรากับกัมพูชาเราขีดตามกฎหมายสากล ที่ปรากฏตามพระบรมราชโองการนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าฝ่ายกัมพูชาขีดโดยกฎหมายสากลไม่ได้รองรับ
ครับอืม
แล้ว เอ็มโอ ยู ไปรองรับว่าเขาถูกต้อง อันนี้อันตราย
ค่ะ
อืม
ครับผม
ครับแล้วอย่างนี้การที่คุณภูมิธรรมบอกว่าบอกว่าเรื่องของการกระตุ้นนะครับการพูดถึงเรื่องประเด็นเนี้ย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เป็นเรื่องของคนข้างชาติเป็นเรื่องการปลุกปั่นกระแสนี่มันมองว่ามันเกินไปไหมฮะหรือว่ามันเป็นเหตุผลที่ฟังดูไม่ขึ้นฮะ
เอ่อผมผมมองว่าอยากให้ท่านใจกว้างว่าคนที่ศึกษาข้อมูลเยอะเนี่ยมีนะครับ
อืม
ผมได้อ่านสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าเกาะกูดเป็นของไทย
ครับ
แต่ว่าดันไม่มีทะเลอาณาเขต
อืม
เพราะกัมพูชามาขีดคร่อมไว้บนเกาะกูดเลย
ใช่ครับอือฮึ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราควรประท้วง
อือฮึ
นะครับเพราะสิ่งที่กัมพูชาทำเนี่ยมันเสียสัมพันธไมตรีแล้วก็ขัดกับพระบรมราชโองการด้วย
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ฝ่ายการเมืองควรแจ้งกัมพูชาไปว่า ให้ขีดตามกฎหมายสากลซะก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นทับเท่าไหร่พื้นที่ทับซ้อนเท่าไหร่ค่อยมาแบ่งกัน
อืม
แต่ถ้าขีดโดยไม่มีกฎหมายรองรับแบบนี้แล้วเราเอา เอ็ม โอ ยู ไปรองรับเขาว่าเขาถูกเนี่ย อันตรายมากครับจะจบแบบเขาพระวิหารนะเราจะเสียดินแดน
ครับ
อัน อันนี้ปัญหาคาราคาซังตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยสิบห้า เลยใช่ไหมที่เขาลากเขตเข้ามาเนี่ยแล้วมันมันเป็นปัญหามาตั้งแต่นั้นแล้วเรายังไม่ได้ทำการแก้ไขหรือมันแก้ไขไม่ได้หรือมันควรจะทำยังไงคะ
ใช่ฮะ เออจริงๆทำได้ครับเพราะว่าถ้าเจรจาบอกว่าให้ฝ่ายกัมพูชาขีดตามกฎหมายของเจนีวาหนึ่งเก้าห้าแปด
อืม
แล้วก็สหประชาชาติหนึ่งเก้าแปดสองไปก่อน
ค่ะ
พอขีดปุ๊บเนี่ยทับกันเท่าไหร่ค่อยมาคุยกัน
อา
อ่าทับกันแล้วนะครับทับกันแล้วก็สามารถทำได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือแบ่งพื้นที่ตรงกลางเลย
ครับ
อันนี้เหมือนเหมือนไทยกับเวียดนามแต่อีกแบบหนึ่งก็พัฒนาปิโตรเลียมร่วมกันครับ
อืมครับ
อืมแล้วที่ที่ผ่านมามันเป็นยังไงคะมันปัญหามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงไม่ลงตัว
นะ
โอ
มาจนถึงวัน้เนี้ย
ใน เอ็ม โอ ยู ฮะ เอ็ม โอ ยู เนี่ยอันตรายมากจริงๆ
ค่ะ
ครับ
เพราะ เอ็ม โอ ยู ในหน้าแรกเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าเรายอมรับเส้นของเขา ทั้งที่เส้นของเขากฎหมายสากลไม่ยอมรับ
ค่ะ
คือคือในข้อที่เขียนว่า recognizing เนี่ยนะครับ คำนี้มันมันบอกว่าเขายอมรับเส้นของไทย และไทยก็ยอมรับเส้นของกัมพูชาจึงเกิดพื้นที่ทับซ้อนซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ
ดังนั้นมันเป็นเอกสารทางการของไทยฉบับแรกที่ยอมรับเส้นกัมพูชานะครับอันตรายมากครับ
ครับ อืม หม่อมหลวงกรครับถามนิดนึงครับในกระบวนการจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่เนี่ยมันมีวิธีการยังไงบ้างขอเป็นความรู้หน่อยครับ
อ๋ออันอันอันนี้ต้องครม.ฮะ
ครับ
ต้องครม.ยกเลิกนะครับต้องเอาเข้าไปในสภาด้วยครับ
อืมครับ
มันมันมันต้องบอกว่ารัฐบาลท่านอภิสิทธิ์เนี่ยเคยจะยกเลิกแล้วแต่เอาเข้าสภาไม่ทัน
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
นะครับนี่นี่คือประเด็นปัญหาทีนี้สิ่งที่จะต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราบอกว่าใช้ปิโตรเลียมร่วมกันได้ขุดปิโตรเลียมร่วมกันได้คือใต้ดินถูกต้องไหมครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่อำนาจอธิปไตยเนี่ยเวลาเราให้ในการขุดใต้ดินเนี่ยหมายความว่าในน่านน้ำเราก็ให้
ครับ
บนอากาศเราก็ให้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ร่วมทั้งใต้ดิน
อืม
ในน่านน้ำและบนอากาศด้วยนั่นหมายความว่าเรือรบของเขาต้องวิ่งเข้ามาได้
อืมครับ
เครื่องบินรบของเขาต้องใช้น่านฟ้าเราได้
ครับ
เรายอมเหรอครับ
อืมครับ
บางครั้งเนี่ยเอาผลประโยชน์ปิโตรเลียมมาล่อว่าเดี๋ยวจะเติมน้ำมันถูกเดี๋ยวค่าไฟจะถูก
ครับ
อืม
ทุกวันนี้เราขุดก๊าซขุดน้ำมันในประเทศไทยวันหนึ่งนะครับค่าเฉลี่ยเกือบหนึ่งล้านบาร์เรล ก็มันไม่เห็นถูกเลยครับไฟก็แพงน้ำมันก็แพงเพราะฉะนั้นเนี่ยนิทานเรื่องนี้ที่บอกไฟถูกน้ำมันถูกเนี่ยผมได้ยินมาเยอะเกินไปแล้วแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับ
ครับ
ค่ะ จริงๆ เรื่องนี้มันก็หายไปหลายปีนะ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เนี่ยที่แล้วมันมีข่าวลือเข้ามาอีกว่า ยู เอส ASEAN Business Council มีส่วนในการผลักดันเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทสัญชาติตะวันตก ตรงนี้เป็นยังไงอยากให้ขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
คือคือคือกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วในปี สองพันห้าร้อย สิบสี่ และ สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยเราได้ให้สัมปทานขุดปิโตรเลียมกับชาติตะวันตกไปแล้ว
ครับ
ในขณะนั้นเนี่ยก็มีบริษัทยูโนแคลกับบริษัทบริติชแก๊ส นะครับปัจจุบันเปลี่ยนชื่อไปหมดแล้วนะครับเนื่องจากว่าสัมปทานไทยนั้นเป็นสัมปทานที่
ค่ะ
ไม่มีอายุเพราะว่าถ้าเขายังขุดไม่ได้เนี่ยเขาจะเป็นของเขาตลอดไป ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเขามีสมบัติที่เขาไม่สามารถเปิดหีบสมบัติมาได้
อืม ค่ะ
อ่าเขาก็เป็นตัวผลักดันเต็มที่เพื่อผลประโยชน์ของบริษัทอเมริกันอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ฝ่ายไทยเนี่ยทำเพื่ออะไรเนี่ยผมตั้งข้อสงสัยนิดนึงว่าในเมื่อตรงนั้นเราให้อเมริกันไปแล้วเราได้แค่ค่าภาคหลวงกับภาษีเพียงเล็กน้อยซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่บริษัทพลังงานจะได้เนี่ยนะครับถามว่ามันได้คุ้มเสียไหมกับการที่เราจะต้องเสียทรัพยากรไปร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
รวมถึงผืนน้ำและพื้นที่อากาศด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมมองว่า
อืม
ยังมองไม่รอบคอบพอนะครับมีความสุ่มเสี่ยงที่จะสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปครับผม
หม่อมหลวงกรครับ ตอนนี้ท่าทีคุณภูมิธรรมเนี่ยที่ในฐานะเป็นผู้เร่งดูแลความมั่นคงของประเทศ แต่ว่ามีการให้สัมภาษณ์ว่าให้เร่งเจรจาเรื่องผลประโยชน์กัมพูชาเพื่อจะได้เขาเรียกว่าแบ่งปันเรื่องของน้ำมัน
ผลประโยชน์กัน
อ่าเพราะว่าตอนนี้บอกว่าเรื่องรถจะเป็นรถ อี วี แล้วจะไม่ใช้น้ำมันแล้ว อย่างนี้มันหมายความว่าทางไทยเนี่ยเหมือนจะยอมรับแล้วก็ใช้ผลประโยชน์นี้เข้ามาในการเพื่อจะยอมรับในเส้นแบ่งเขตกัมพูชาชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
เออต้องต้องต้องเข้าใจก่อนว่าการมีอำนาจอธิปไตยเหนือทรัพยากรเนี่ย
ครับ
ต้องมีอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนไปก่อน
ครับ
ถ้าเราให้เขาขุดน้ำมันเมื่อไหร่แสดงว่าเรายอมรับเส้นเขตแดนใหม่ เรียบร้อยแล้ว
อืม
และผมถามว่าทำแบบนี้ที่มันละเมิดพระบรมราชโองการหรือเปล่า
ครับ
ต้องถามฝ่ายการเมืองนะครับว่าละเมิดหรือไม่เพราะว่าพระบรมราชโองการเนี่ยไม่ใช่พรบนะ
ครับ
สำคัญกว่าพรบสำคัญกว่าพระราชบัญญัติอีกนะครับถามว่าตรงนี้ มันละเมิดใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าจริงๆในมาตราหนึ่งเจ็ดแปดของรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับมาตรานี้มันจะไปเริ่มต้นว่าอำนาจการเปลี่ยนแปลงเส้นอธิปไตยของชาติเนี่ยเป็นอำนาจสูงสุดขององค์พระมหากษัตริย์
อืม
กระทำผ่านรัฐมนตรีแต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา ซึ่งตรงนี้มันมีสิทธิ์ แปลความได้ว่าเปลี่ยนเส้นเขตแดนเนี่ยถามว่าทาง ฝ่ายการเมืองทำครบหรือยังก่อน
อืม
ครับ
ครับ ทีนี้ในมุมมองของเรื่องการจำเป็นในการใช้ปิโตรเลียมในฐานะท่านก็เคยทำงานด้านพลังงานมาก่อนมองว่าไอ้ปริมาณของปิโตรเลียมหรือผลประโยชน์ตรงนี้มันจำเป็นหรือมันจะต้องเร่งรีบในการขุดขึ้นมาใช้ไหมฮะ
ปิโตรเลียมเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ
ครับ
แต่ชาติหรืออธิปไตยของชาตินะสำคัญกว่า
ครับ
และปิโตรเลียมเนี้ยเราขุดมาเนี่ย ก็ไม่ใช่ของเราอีกเพราะเป็นของบริษัทนะครับ
ครับ
ตามสัมปทานที่เราให้ไปแล้วเราจะได้แค่ภาคภาคหลวงกับภาษีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะเป็นกฎหมายเก่าคือไทยแลนด์หนึ่ง
อืม
ซึ่งเสียเปรียบมากครับ ตรงนี้ต้องคิดให้ดีจริงๆผมเคยเสนออดีตนายกไปว่าพื้นที่นี้ควรจะเคลียร์สัมปทานเดิมออกให้หมดเสียก่อน
ครับ
แล้วค่อยคุยกับกัมพูชาเพราะวันนี้มันหลายหลายหลายคนเกี่ยวข้องคือ ชาติตะวันตก ประเทศไทยแล้วก็กัมพูชามันหลายฝ่ายด้วยกันจริงๆควรจะเคลียร์ฝ่ายตะวันตกออกไปก่อน และประเด็นที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเหมือนการชักศึกเข้าบ้าน เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นสัมปทานของตะวันตกเพียง
ครับ
เพียงชาติเดียวอ่ะ
อืม
แล้วก็แล้วก็ถามว่ามันเป็นการศึกเข้าบ้านหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วตรงนั้นเนี่ยถ้าผม เป็นผมนะในเชิงยุทธศาสตร์ มันควรจะเป็นพื้นที่ปิโตรเลียมที่มีบริษัทหลากหลาย
ค่ะ
จากสหรัฐ จากจีนจากอังกฤษจากตะวันออกกลางหลายๆชาติด้วยกันแต่ตอนนี้มันเอียงข้างไปอยู่ตะวันตกข้างเดียวเนี่ยผมว่าอันตรายมากครับ
อืมครับ
มีมีสิทธิ์ที่จะเกิดความขัดแย้งเหมือนทะเลจีนใต้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วมัน มันจะสุ่มเสี่ยงเหมือน เอ่อ เหตุการณ์เขาพระวิหารไปถึงขั้นนั้น เราคิดมากไปหรือเปล่าคะ?
อ๋อไม่ไม่คิดมากครับเพราะว่าต้องต้องเห็นก่อนว่า
ค่ะ
เอกสารที่เป็น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่เนี่ย เป็นโดยผู้มีอำนาจ
อืม
ของรัฐไทย ว่ายอมรับเส้นของเขา ที่กฎหมายสากลไม่ยอมรับ อันนี้เขาใช้ได้แน่ เขาใช้ทาง
ครับ
อืม
ศาลได้แน่
ค่ะ
เราควรจะถอนออกมาแล้วก็ให้เขาขีดเส้นเขตแดนใหม่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องร่วมกันในการขุดก๊าซขุดน้ำมันเป็นเรื่องทีหลังเป็นเรื่องรองครับ ผมคิดว่าชาติเป็นเรื่องสำคัญกว่า ครับผม
ครับหม่อมหลวงกรขอเป็นคำถามสุดท้ายฮะมองว่าถ้าเกิดภาครัฐมีการผลักดันไปจริงๆเนี่ยในส่วนของภาคประชาชนหรือว่าทางพรรคต่างๆเนี่ยมองว่าต้องต้องเข้าไปดูแลยังไงไหมฮะหมายถึงว่าจะเข้าไปจัดการหรือจะมีการดำเนินการอะไรเพื่อจะคัดค้านกระบวนการนี้หรือเปล่าอย่างไรฮะ
เออผมผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยปิโตรเลียมตรงนั้นเนี่ยมูลค่าเยอะนะครับมูลค่าประมาณกันสิบล้านล้านถึงยี่สิบล้านล้านบาท
ครับ ครับ
อืม
เราควรจะใช้ระบบอะไรก็ตามที่คนไทยได้ประโยชน์สูงสุดซึ่งปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าระบบปัจจุบันถ้าเดินหน้านะครับ
ครับ
ด้วยระบบไทยแลนด์หนึ่งตามสัมปทานเดิมนะไทยได้ประโยชน์น้อยมากอยู่แล้ว
อืม
นะครับอันนี้อันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่โฆษณาไว้ว่า
ครับ
ไฟฟ้าจะถูกก๊าซจะถูกเนี่ยไม่จริงนะครับเพราะเขาจะต้องขายเราราคาตลาดโลก
ครับ
เพราะสัมปทานเป็นของเขาไปแล้วครับ
อืมงั้นก็ได้ข้อสรุปชัดเจนนะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนะครับ ก็ในฐานะเป็นกรรมการแผนพรรคพลังประชารัฐ และก็เป็นนักวิชาการด้านพลังงานด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะหม่อมกร
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ ได้เห็นภาพชัดๆไปนะครับว่าเรื่องของเส้นนะฮะมันไม่ตรงกัน
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เส้นของกัมพูชาที่มันขีดแดงเนี่ยผ่านเกาะกูดไปเลยกลางเกาะเลยนะฮะมันเป็นเส้นที่เราเนี่ยไปยอมรับผ่าน
อืมอืม
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่
ใช่
ถ้าเกิดมีกระบวนการที่ผลักดันต่อยอมรับเส้นนี้ไปแล้ว
อืม
คือคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่ใช่เกี่ยวเรื่องของเขตแดนเป็นเรื่องของการวางผลประโยชน์คุยกัน
อืม
ก็ต้องดูนะครับว่ากระบวนการต่อจากนี้เราต้องมาเกาะติดแล้ว เพราะว่าหนึ่งในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางถูกยื่นในเรื่องของศาล
ศาลรัฐธรรมนูญอย่างที่หม่อมกรบอกนะคะว่า
รัฐธรรมนูญด้วย
เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ถ้ามันสำเร็จสำฤทธิ์ผลขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นการชักศึกเข้าบ้านนะคะ
แล้วก็นำมาสู่การเสียดินแดนด้วย
อ่าแล้วเพราะพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นของมหาอำนาจตะวันตกมันไม่ได้มีหลากหลายอย่างอย่างที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นะคะแล้วท่านเนี่ยมองไกลไปถึงว่ามันทีบางทีเนี่ยถ้ามีสงครามคุณก้องมันเป็นเป้าหมายในการถูกโจมตีทางยุทธศาสตร์ไปด้วยนะคะอันนี้ผลกระทบในมุมของหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีนั้นเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ อ่า อืม ครับ ครับผม